ปกติครับ ใจเราเป็นยังไง ความคิดเราเป็นยังไง สิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราเลือกมองว่าดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีด้านดีให้เราต้องได้มองได้เห็นได้เรียนรู้ แต่ถ้าเราเลือกมองเฉพาะด้านแย่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่เรื่องแย่ๆเหมือนกันนะครับ หลายๆ ครั้งเวลาที่ลูกเราต้องเรียนหนังสือ ลูกเราต้องต่อสู้ ลูกเราต้องทำงานหนัก เพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อเรียนรู้ เพื่อเอาชนะขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อจะได้เป็นคนใหม่ ที่สามารถทำงานยากงานใหญ่ได้ ประสบความสำเร็จด้วยความรู้สึกง่ายๆ สบายๆ แต่โดยธรรมชาติคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ อดที่จะเป็นห่วงลูกไม่ได้ แต่อาตมาอยากให้แง่คิดนิดหนึ่งว่า ถ้าเราเลือกมองในด้านดีๆ ของอุปสรรคทั้งหมดที่เข้ามาในชีวิตลูก เราจะเห็นความเติบโต เราจะเห็นความงดงามของชีวิตลูก แต่ถ้าเรากระโดดเข้าไปปกป้องลูก ถ้าเรากระโดดเข้าไปซ้ำเติมลูก อย่างเช่นว่า อันนี้เครียดไม่เอาอย่าทำเลย อันนี้หนักไม่เอาอย่าทำเลย ลูกแม่ไม่ฉลาด ลูกแม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ลูกแม่ไม่จำเป็นต้องหนักต้องเหนื่อยหรือทุ่มเทขนาดนั้นก็ได้ การกระทำตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นการปกป้องลูกด้วยความรัก แต่มันแฝงไว้ด้วยการทำลายชีวิตลูก ให้พังยับเยินลงโดยสิ้นเชิงนะครับ พ่อแม่มองทุกอย่างในแง่บวก พ่อแม่มองทุกอย่างในการการเป็นโอกาส ฝึกวินัย ฝึกความเป็นผู้รับผิดชอบ รู้จักคิด แล้วฝึกลูกตัวเองให้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆ เพื่อการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตัวเอง ให้ได้อย่างมีความสุข ให้ได้อย่างเห็นประโยชน์ที่แท้จริงของทุกๆสิ่งที่เข้ามาครับ